อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจกูกานีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะที่เราได้มาเจอกันเนาะสัปดาห์นี้เราก็จะเรียนหน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ก่อนอื่นนะคะเจกูก็ถามทุกสุขของเราก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีไหมคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เราต้องอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าโควิดนะคะไวรัสโคโรนา สิบเก้า เนาะกำลังระบาดนะคะใน บ้านของเราในจังหวัดของเรานะคะเจกูกานีนะคะก็อยากจะให้พวกเราทุกคนเนาะ อยู่บ้านนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะอยู่กับบ้านดีกว่านะคะเรียนรู้จากวิดีโอที่เจกูส่งให้พวกเราดูนะคะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะเพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยนะคะไปกันเลย
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เข้าไปสู่บทเรียนเนี่ยเรามาอ่านดูอากันก่อนนะคะอ่านยกมือทั้งสองข้างอ่านดูอาค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما نافعا وارزقني فهما آمين.
เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของคนเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินไปมาตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหินจะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเราใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะจะรู้สึกเหม็น หูใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถ้าเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
อ่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในหน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วนะคะ จิกุกอาราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ตานะคะ ตาเอาไว้อะไรคะ เอาไว้ดูสิ่งต่างๆรอบตัว เอาไว้เดินไปหาพ่อแม่ เอาไว้ดูการ์ตูนน่ารักน่ารักในทีวีนะคะ สองนะคะ หู หูไว้ เราไว้อะไรคะ เราไว้ฟัง ฟังเสียงดังจากเสียงเครื่องจักร แล้วก็เสียงตะโกน เสียงเบาที่มาจากเสียงกระซิบนะคะอ่ะสามนะคะ จมูก จมูกเอาไว้ดม ดมกลิ่น ดม ดมดอกไม้ ที่มีกลิ่นหอม ดมขยะที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ โอเค สี่ ลิ้นนะคะ ลิ้นไว้สำหรับลิ้มรสชาติต่างๆ เช่น เปรี้ยวมาจากมะนาว หวานมาจากน้ำตาลนะคะ ห้านะคะ มือเราเอาไว้สำหรับหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ หรือสิ่งที่เราต้องการ เราจะมีความรู้สึกว่าแข็งที่มาจากก้อนหินนะคะ นิ่มที่มาจากหมอนที่เรานอนกันทุกวันนะคะ โอเค เจอุการาก็สรุปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย